คำที่หนึ่งคือ Gemini
คำที่สองคือเที่ยวไทยคนละครึ่ง
คำที่สามคือ Chat GPT
คำที่สี่คือแผ่นดินไหว
คำที่ห้านะคะคนละครึ่ง plus ค่ะ
คำที่หกคือสงครามส่งด่วน
เฮ้ยอันนี้เป็นในแง่บันเทิงที่โผล่พรวดขึ้นมาที่สุด
ก็เป็นก็ดังจริงๆ
เขาดังจริง
ตอนที่ดังคือสุดจริงๆสงครามส่งด่วน
อันที่เจ็ดนะคะจะเป็นกุญแจกลางใจที่เขาเป็นไอ้นั่นเหมือนให้เข้าไปทำว่าดอกไม้อะไรและเป็นนิสัยอะไรยังไงบุคลิกยังไง
นะครับ อ๋อเหรอไม่เห็นเคยมีใครส่งให้ฉันทำเลย
นึกออกแล้ว ฉันเคยแล้วแล้วฉันได้ดอกอะไรวะ คือเธอเข้าไปทำดีมีความหลากหลาย
มาทำนายเหรอมาความทำนายเหรอ
คือ แบบหมายถึงว่าก็เหมือนกับแบบสอบนู่นนี่นั่นเนี่ยทำแบบทำไปเพื่อจะเขาแปลมาได้ดีมาก
My Blooming Key กุญแจกลางใจ
คนไทยทำ
เอาให้เป็นแบบให้เล่นอย่างเงี้ยเหรอ อันดับ8 iPhone 17 อันดับ9 DeepSeek อันดับ10อันดับ10อันก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ละครค่ะน้องโบเมลดา คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ตลก
อ๋อเหรอแล้วมันเป็นประโยคที่เขาพูดเหรอหรือมันชื่อละคร
ย้อน ชื่อละครค่ะ
อ๋อเหรอนี่คือชื่อละครเลยเหรอ
ชื่อละครค่ะส่วนข่าวค่ะอันดับหนึ่ง
ครับ
search คือเรื่องของแผ่นดินไหวค่ะ
อืม
ต่อกันที่คนละครึ่ง plus ปราสาทตามเมืองทมนะคะ
บ้านเพื่อคนไทยปราสาทตาควายวัดไร่ขิงไทยกัมพูชาพายุวิภาพายุคาจิกิและตึกถล่ม